ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดนิทรรศการถาวรและมัลติมีเดีย ยามาดะ นางามาซะ และเท้าทองกีบม้า ณ หมู่บ้านญี่ปุ่น อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ศูนย์แสดงนิทรรศการยามาดะ นางามาซะ และเท้าทองกีบม้า มีลักษณะเป็นนิทรรศการถาวร พร้อมสื่อมัลติมีเดียที่ทันสมัย ณ อาคารนิทรรศการริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณหมู่บ้านเดิมของชนชาติญี่ปุ่นในกรุงศรีอยุธยา โครงการดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือระหว่างไทยญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยรัฐบาลญี่ปุ่นสนับสนุนงบประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นที่ระลึกในโอกาสครบรอบร้อยปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่น หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล เสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการสังเวยพระป้าย ณ พระที่นั่งเวหาจำรูญ พระราชวังบางปะอิน พระป้ายเป็นพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ จารึกไว้เป็นภาษาจีน บนแผ่นไม้จันทร์ปิดทอง ขอบไม้จันทร์จำหลักลายจีน พระป้ายทั้งสองคู่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน ทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลาย ลงรักปิดทอง ตั้งอยู่ณท้องพระโรงกลาง พระที่นั่งเวหาจำรูญ พระราชวังบางปะอิน นางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดงาน ตรุษจีนกรุงเก่าอยุธยามหามงคล ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์อย่างยิ่งใหญ่ ไฮไลท์ของงานมีแห่เจ้าแม่ศาลเจ้า ร้อยแปดศาลเจ้า การแสดงศิลปวัฒนธรรมจากสาธารณรัฐประชาชนจีน การแสดงสิงโตมังกร การออกร้านกว่า สามร้อย ร้าน ซึ่งสามารถดึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก และมีเงินสะพัดเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท ขณะเดียวกัน นายเสี่ยงเจ้าหลุน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด เช่น วัดมหาธาตุ ศึกษาศิลปวัฒนธรรม โบราณสถาน และมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งยอมรับว่าเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวชาวจีน นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานโครงการประเพณีสิงห์สองล้อทั่วไทย ร้อยดวงใจถวายพ่อหลวง กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยมีชาวสิงห์สองล้อทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น คัน รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ขับรถจักรยานยนต์แปรอักษร เพื่อบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา แสดงพลังร่วมรักสามัคคี ทำดีเพื่อพ่อหลวง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา โดยเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่รัฐที่สนใจเข้าปฏิบัติธรรม ที่วัดมเหยง จำนวน แปดสิบแปด คน พร้อมปฏิบัติธรรมเป็นเวลา ยี่สิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นโครงการสำคัญของรัฐบาล มุ่งเน้นให้ทุกส่วนราชการ เป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังแผ่นดิน นายวีรวุฒิ ปุตระเสรณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะทำโครงการพิทักษ์รักษาแม่น้ำ คู คลอง และเพิ่มพื้นที่สีเขียว เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เนื่องจากพบว่ามีปริมาณผักตบชวาในแม่น้ำลำคลองสะสมกว่า สามแสน ตัน จากสภาพปัญหาดังกล่าว จึงเร่งปรับปรุงสภาพแม่น้ำลำคลอง เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ได้ทุกฤดูกาล รวมถึงการสัญจรทางน้ำ จากนั้นจะนำผักตบชวามาทำปุ๋ยหมัก และปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว หกสิบ วัด หกสิบ โรงเรียน หกสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในวันที่ สอง เมษายนที่จะถึงนี้ นายอภิชาติโตดิลกเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอย พร้อมบรรยายพิเศษเรื่อง โครงการกำจัดขยะมูลฝอย ทั้งนี้เพื่อเป็นต้นแบบในการดำเนินการแก้ไขด้านการจัดการขยะอย่างถูกวิธี และถูกต้องตามสุขลักษณะ พร้อมกันนี้ได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงาน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบางบาน และศูนย์ประสานงานเครือข่ายการเรียนรู้ ด้านการจัดการเมืองและสิ่งแวดล้อม ประจำภาคตะวันออก อำเภอแกลง จังหวัดระยอง หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเยาวชนพระนครศรีอยุธยา รู้ค่าคุณธรรม สิบสอง ประการ โครงการดังกล่าวถือเป็นประโยชน์อย่างมาก เนื่องจากทำให้ลูกหลานเยาวชน เกิดความเข้าใจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นจึงเป็นนิมิตหมายที่ดี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถเป็นแบบอย่างให้กับจังหวัดอื่นๆได้อย่างดียิ่ง นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระนครศรีอยุธยา เปิดเผยว่าขณะนี้มีพื้นที่ที่คาดว่าจะประสบปัญหาภัยแล้ง ห้า อำเภอประกอบด้วย อำเภอพระนครศรีอยุธยา บางบาน ท่าเรือ อุทัย และภาชี ส่วนอำเภอพระนครศรีอยุธยาและบางบาน เกษตรกรปลูกข้าวนาปียืนต้นตายไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจและช่วยเหลือเกษตรกรตามระเบียบกระทรวงการคลัง พร้อมประกาศเป็นพื้นที่รับความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน ขณะเดียวกันที่อำเภอท่าเรือ ภาชี และอุทัย ข้าวนาปรังและพืชอื่นๆกำลังขาดแคลนน้ำ ชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งสำรวจซ่อมแซมภาชนะเก็บกักน้ำกลางประจำหมู่บ้าน เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงวิกฤต ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดติดตามสถานการณ์ภัยแล้งในนิคมอุตสาหกรรมทั้งห้าแห่ง เนื่องจากเกรงว่าในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้จะเกิดผลกระทบน้ำมีไม่เพียงพอ ซึ่งพบว่าไม่น่าเป็นห่วง เนื่องจากส่วนใหญ่ใช้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา และปริมาณการใช้น้ำต่อวันมีไม่มากนัก ยกเว้นที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ มีการใช้น้ำวันละเกือบ แปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร แต่ไม่มีผลกระทบเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าการใช้น้ำเพื่อการอุตสาหกรรมจะเพียงพอจนถึงเดือนเมษายน นายอภิชาติโตดิลกเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ารับประทานโล่รางวัล คนดีของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากมูลนิธิธรรมลักษิลา โดยมีพณท่านนายอัมพลเสนานรงค์ องคมนตรี ประธานมอบรางวัล ณ สโมสรทหารบกกรุงเทพมหานครทั้งนี้เพื่อเป็นการยกย่อง เชิดชู ประกาศเกียรติคุณ และสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคคลที่สร้างสรรค์คุณงามความดี คิดดี มีคุณธรรม จริยธรรม ตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมาภิบาล พร้อมทั้งสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมไทยตลอดมา
เมื่อวันแถลงข่าวตรุษจีนกรุงเก่าอยุธยามหามงคลที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ งานเขาใหญ่จริงๆนะครับ มีคนแถลงข่าวถึงแปดคน เรียกเรตติ้งให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อของกัน ทำให้มีเงินสะพัดในจังหวัดถึงยี่สิบล้านบาท รวมไปถึงการจ่ายอั่งเปาผู้สื่อข่าวก็ได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ยังมีการแสดงเชิดสิงโตสุดอลังการ การขับกล่อมเพลงหวานซึ้งของนักร้องสาวที่แสดงถึงความรักความผูกพันของหนุ่มสาวชาวจีนและสุดท้ายมาจบกันที่การตีฆ้องเพื่อเป็นสิริมงคลของคู่นี้เรียกว่าไปที่ไหนก็ต้องเห็นคู่นี้เป็นประจำแล้วอย่างนี้คุณนายผู้ว่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่าล่ะครับเจ้านาย
ไม่ว่าตีสมทรงนะพวกเธอฟังให้ดีเนี่ย
Wow.